ระยะห่างจากชั่วโมงแล้วจักนาทีแล้ว บ่ต้องให้ถึงชั่วโมงถิ่มระยะห่างจาก สี่สิบนาทีห้าสิบนาที หยอดลงไปอีกคลิปหนึ่งเลยเอาแบบนั้นนำเสมอนี่คือว่าต้องเฮ็ดทุกมื้อ ช่วงเช้าซะ ตื่นนอนขึ้นมาช่วงเช้าจากเช้ามาหาเที่ยงเอาจักสี่คลิปก็ได้พี่น้อง บัดนี้หลังเที่ยงตัวใหม่เด้อจ้ะ ก็พยายามเฮ็ดให้มันสม่ำเสมอแหมพี่น้อง สม่ำเสมอลงให้มันได้ซุมื้อเพราะว่าคลิปสั้นเลี้ยว คลิปสั้นเลี้ยวเนี่ยตั้งใจลงคลิปอย่างเดียวฝากไว้แล้วก็เป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะเด้อให้สู้ต่อไปให้สู้ต่อไปอย่ายอมแพ้จ้า ขออย่างเดียวว่าให้เฮาขยันขยันแล้วก็สม่ำเสมอ ความขยันเนี่ยคือคือว่าตื่นเช้ามาเออเอาซะจักคลิปหนึ่งสวยมาได้จักหน่อยระยะห่างจากชั่วโมงแล้วจากนาทีแล้ว บ่ต้องให้ถึงชั่วโมงถิ่มระยะห่างจาก สี่สิบนาทีห้าสิบนาที หยอดลงไปอีกคลิปหนึ่งเลยเอาแบบนั้นผู้ติดตามบ่ทันได้ถึง ห้าพัน คน ยอดวิวหลักสิบหลักร้อยก็บ่เป็นหยังพี่น้องสม่ำเสมอนี่คือว่าต้องเฮ็ดทุกมื้อ ช่วงเช้าซะ ตื่นนอนขึ้นมาช่วงเช้าจากเช้ามาหาเที่ยงเอาจักสี่คลิปก็ได้พี่น้อง บัดนี้หลังเที่ยงแจ้งเตือนมาก็อัดลงไปเลยบางเทื่อถึงเพิ่นสิบ่แจ้งเตือนมาแม่นบ่พี่น้อง เออได้ระยะเวลาอันสมควรแล้วเฮารู้แล้วว่าเฮาลงไปนี่ ห่างที่ สิบ่ค่อยเต้นใส่เสียงเพลงเพราะหยังเพราะว่ามันเสี่ยงกับการถูกจำกัดการสร้างว่าแต่มีการแจ้งเตือนว่าคลิปของคุณมีคนเล่นถึงเนี่ยห้าสิบครั้งหนึ่งร้อยครั้งสองร้อย สามร้อยครั้งแล้วแต่ เพิ่นสิแจ้งรายได้ ถึงสิบ่ถูกปิดช่องแต่ว่ามันเสี่ยงกับการถูกจำกัด ห้ามื้อเจ็ดมื้อสิบมื้อก็แล้วแต่ว่า เอ ไอ เพิ่นสิจับความบ่พอต้องขยันอีหลีเฮ็ดคลิปสั้นนะเพราะว่ามันเป็นคลิปสั้นๆสั้นๆผู้ติดตามบ่ทันได้ถึง ห้าพัน คน ยอดวิวหลักสิบหลักร้อยก็บ่เป็นหยังพี่น้องซะจักสามหรือสี่คลิป ได้บ่พี่น้องคลิปสั้นๆ ห้าวิ ห้าวิพี่น้องตั้งตั้งฐานไว้เลยว่าเอาแค่ห้าวิอย่าสั้นเกินไปแล้วตายตัว มันบ่มีกฎเกณฑ์ตายตัวก็บ่แม่นว่า สิบ่มีโอกาสเด้พี่น้อง มันมีโอกาสลุ้นสำหรับคนที่เฮาผู้ติดตามยังน้อยแม่นบ่ผู้ได้รับเชิญ บ่อยากให้พี่น้องท้อแท้บางคนเฮ็ดมาโดนแล้วก็ท้อแท้แล้วก็มักไปไปคอมเมนต์หมู่พวกว่ารอการสนับสนุนอยู่นะรอติดตามระยะห่างจากชั่วโมงแล้วจากนาทีแล้ว บ่ต้องให้ถึงชั่วโมงถิ่มระยะห่างจาก สี่สิบนาทีห้าสิบนาที หยอดลงไปอีกคลิปหนึ่งเลยเอาแบบนั้นแจ้งเตือนมาก็อัดลงไปเลยบางเทื่อถึงเพิ่นสิบ่แจ้งเตือนมาแม่นบ่พี่น้อง เออได้ระยะเวลาอันสมควรแล้วเฮารู้แล้วว่าเฮาลงไปนี่ ห่างที่ตายตัว มันบ่มีกฎเกณฑ์ตายตัวก็บ่แม่นว่า สิบ่มีโอกาสเด้พี่น้อง มันมีโอกาสลุ้นสำหรับคนที่เฮาผู้ติดตามยังน้อยแม่นบ่ สามวิห้าวิสิบวิจั่งซี้ ต้องขยัน เจ็ดคลิปแปดคลิปไปจั่งซั้นเลยพี่น้องถ้าเป็นไปได้สิบคลิปก็ได้ สิบคลิปก็ได้พี่น้องเว้นไว้จักชั่วโมงจั่งซี้ก็ได้เอามาอีกจักคลิปหนึ่ง บ่ทันโดนแม่นบ่ประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งเอาอีกคลิปหนึ่งจั่งซี้ช่วงเช้าน่ะตื่นนอนขึ้นมาให้ได้ผู้ติดตามบ่ถึงบางคนถ้ามีความสม่ำเสมอลงคลิปเป็นประจำเพิ่นก็ได้ตั้งค่าเด้พี่น้อง มีโอกาสได้ตั้งค่าเพราะว่ามันบ่มีกฎเกณฑ์เว้นไว้จักชั่วโมงจั่งซี้ก็ได้เอามาอีกจักคลิปหนึ่ง บ่ทันโดนแม่นบ่ประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งเอาอีกคลิปหนึ่งจั่งซี้ช่วงเช้าน่ะตื่นนอนขึ้นมาให้ได้เสมอนี่คือว่าต้องเฮ็ดทุกมื้อ ช่วงเช้าซะ ตื่นนอนขึ้นมาช่วงเช้าจากเช้ามาหาเที่ยงเอาจักสี่คลิปก็ได้พี่น้อง บัดนี้หลังเที่ยงว่าแต่มีการแจ้งเตือนว่าคลิปของคุณมีคนเล่นถึงเนี่ยห้าสิบครั้งหนึ่งร้อยครั้ง สองร้อยสามร้อยครั้งแล้วแต่ เพิ่นสิว่าแต่มีการแจ้งเตือนว่าคลิปของคุณมีคนเล่นถึงเนี่ยห้าสิบครั้งหนึ่งร้อยครั้งสองร้อยสามร้อยครั้งแล้วแต่ เพิ่นสิแจ้งเตือนมาก็อัดลงไปเลยบางเทื่อถึงเพิ่นสิบ่แจ้งเตือนมาแม่นบ่พี่น้อง เออได้ระยะเวลาอันสมควรแล้วเฮารู้แล้วว่าเฮาลงไปนี่ ห่างที่ สิบ่ค่อยเต้นใส่เสียงเพลงเพราะหยังเพราะว่ามันเสี่ยงกับการถูกจำกัดการสร้างบ่พอต้องขยันอีหลีเฮ็ดคลิปสั้นนะเพราะว่ามันเป็นคลิปสั้นๆ สั้นๆว่าแต่มีการแจ้งเตือนว่าคลิปของคุณมีคนเล่นถึงเนี่ยห้าสิบครั้งหนึ่งร้อยครั้งสองร้อยสามร้อยครั้งแล้วแต่ เพิ่นสิใจเนาะเครื่องมือแล้วหลังเที่ยงไป ฮอดห้าโมงแลงก็เอาซะจักสามคลิปหรือสี่คลิปก็ได้ คลิปหนึ่งสองคลิปสามคลิปก็บ่พอเด้พี่น้อง สามวิห้าวิสิบวิจั่งซี้ ต้องขยัน เจ็ดคลิปแปดคลิปไปจั่งซั้นเลยพี่น้องถ้าเป็นไปได้สิบคลิปก็ได้ สิบคลิปก็ได้พี่น้องความผิดน้อยหลายส่ำใดนั้นเป็นเรื่องของเพิ่นเนาะแต่ว่าคนที่ว่าบ่ผ่านน่ะยายไหมอยากให้ เริ่มต้นอีกจักเทื่อหนึ่งพี่น้องให้ขยันเอา คำว่าขยันสมาตั้งใจลงคลิปอย่างเดียวฝากไว้แล้วก็เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเด้อให้สู้ต่อไปให้สู้ต่อไปอย่ายอมแพ้จ้าความเสมอนี่คือว่าต้องเฮ็ดทุกมื้อ ช่วงเช้าซะ ตื่นนอนขึ้นมาช่วงเช้าจากเช้ามาหาเที่ยงเอาจักสี่คลิปก็ได้พี่น้อง บัดนี้หลังเที่ยงไปสามวิห้าวิสิบวิจั่งซี้ ต้องขยัน เจ็ดคลิปแปดคลิปไปจั่งซั้นเลยพี่น้องถ้าเป็นไปได้สิบคลิปก็ได้ สิบคลิปก็ได้พี่น้องได้เลยพี่น้อง เอาขยันแบบนั้นเลยก็สิมีโอกาสได้ตั้งค่าได้ซะจักสามหรือสี่คลิป ได้บ่พี่น้องคลิปสั้นๆ ห้าวิ ห้าวิพี่น้องตั้งตั้งฐานไว้เลยว่าเอาแค่ห้าวิอย่าสั้นเกินไปแล้วคำเสมอนี่คือว่าต้องเฮ็ดทุกมื้อ ช่วงเช้าซะ ตื่นนอนขึ้นมาช่วงเช้าจากเช้ามาหาเที่ยงเอาจักสี่คลิปก็ได้พี่น้อง บัดนี้หลังเที่ยงไปเนาะเครื่องมือแล้วหลังเที่ยงไป ฮอดห้าโมงแลงก็เอาซะจักสามคลิปหรือสี่คลิปก็ได้ คลิปหนึ่งสองคลิปสามคลิปก็บ่พอเด้พี่น้อง ตั้งใจลงคลิปอย่างเดียวฝากไว้แล้วก็เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเด้อให้สู้ต่อไปให้สู้ต่อไปอย่ายอมแพ้จ้าตายตัว มันบ่มีกฎเกณฑ์ตายตัวก็บ่แม่นว่า สิบ่มีโอกาสเด้พี่น้อง มันมีโอกาสลุ้นสำหรับคนที่เฮาผู้ติดตามยังน้อยแม่นบ่ตายตัว มันบ่มีกฎเกณฑ์ตายตัวก็บ่แม่นว่า สิบ่มีโอกาสเด้พี่น้อง มันมีโอกาสลุ้นสำหรับคนที่เฮาผู้ติดตามยังน้อยแม่นบ่ผู้บ่พอต้องขยันอีหลีเฮ็ดคลิปสั้นนะเพราะว่ามันเป็นคลิปสั้นๆสั้นๆเว้นไว้จักชั่วโมงจังซี้ก็ได้เอามาอีกจักคลิปหนึ่ง บ่ทันโดนแม่นบ่ประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งเอาอีกคลิปหนึ่งจังซี้ช่วงเช้าน่ะตื่นนอนขึ้นมาให้ได้เว้นไว้จักชั่วโมงจังซี้ก็ได้เอามาอีกจักคลิปหนึ่ง บ่ทันโดนแม่นบ่ประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งเอาอีกคลิปหนึ่งจังซี้ช่วงเช้าน่ะตื่นนอนขึ้นมาให้ได้ได้รับเชิญ บ่อยากให้พี่น้องท้อแท้บางคนเฮ็ดมาโดนแล้วก็ท้อแท้แล้วก็มักไปไปคอมเมนต์หมู่พวกว่ารอการสนับสนุนอยู่นะรอติดตาม ลงคลิปไปเท่าใดมันก็บ่ได้ผ่านลงคลิปไปเท่าใดมันก็บ่ได้ตั้งค่าเขาก็บ่เชิญจักเที่ยบัดติพี่น้องโอ้ยพี่น้องคันเฮ็ดไปเบิดซุอย่างซุแนวแล้วก็ให้สู้ว่าแต่มีการแจ้งเตือนว่าคลิปของคุณมีคนเล่นถึงเนี่ยห้าสิบครั้งหนึ่งร้อยครั้ง สองร้อยสามร้อยครั้งแล้วแต่ เพิ่นสิเว้นไว้จักชั่วโมงจังซี้ก็ได้เอามาอีกจักคลิปหนึ่ง บ่ทันโดนแม่นบ่ประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งเอาอีกคลิปหนึ่งจังซี้ช่วงเช้าน่ะตื่นนอนขึ้นมาให้ได้ผู้ติดตามบ่ทันได้ถึง ห้าพัน คน ยอดวิวหลักสิบหลักร้อยก็บ่เป็นหยังพี่น้องตั้งใจลงคลิปอย่างเดียวฝากไว้แล้วก็เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเด้อให้สู้ต่อไปให้สู้ต่อไปอย่ายอมแพ้จ้า ขออย่างเดียวว่าให้เฮาขยันขยันแล้วก็สม่ำเสมอ ความขยันเนี่ยคือคือว่าตื่นเช้ามาเออเอาซะจักคลิปหนึ่งสวยมาได้จักหน่อยตายตัว มันบ่มีกฎเกณฑ์ตายตัวก็บ่แม่นว่า สิบ่มีโอกาสเด้พี่น้อง มันมีโอกาสลุ้นสำหรับคนที่เฮาผู้ติดตามยังน้อยแม่นบ่ผู้ตั้งใจลงคลิปอย่างเดียวฝากไว้แล้วก็เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเด้อให้สู้ต่อไปให้สู้ต่อไปอย่ายอมแพ้จ้า เว้นไว้จักชั่วโมงจังซี้ก็ได้เอามาอีกจักคลิปหนึ่ง บ่ทันโดนแม่นบ่ประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งเอาอีกคลิปหนึ่งจังซี้ช่วงเช้าน่ะตื่นนอนขึ้นมาให้ได้อยู่นะจังซี้บ่ต้องหาแบบนั้นพี่น้อง ผู้ติดตามน่ะเพิ่นมักเฮาเพิ่นฮักเพิ่นมักเฮาเฮามีผลงานเพิ่นสิมาเองเพิ่นสิมาเองให้ตั้งอก ขออย่างเดียวว่าให้เฮาขยันขยันแล้วก็สม่ำเสมอ ความขยันเนี่ยคือคือว่าตื่นเช้ามาเออเอาซะจักคลิปหนึ่งสวยมาได้จักหน่อยตายตัว มันบ่มีกฎเกณฑ์ตายตัวก็บ่แม่นว่า สิบ่มีโอกาสเด้พี่น้อง มันมีโอกาสลุ้นสำหรับคนที่เฮาผู้ติดตามยังน้อยแม่นบ่ สม่ำเสมอนี่คือว่าต้องเฮ็ดทุกมื้อ ช่วงเช้าซะ ตื่นนอนขึ้นมาช่วงเช้าจากเช้ามาหาเที่ยง เอาจักสี่คลิปก็ได้พี่น้อง บัดนี้หลังเที่ยงปั๊มผิดน้อยหลายส่ำใดนั้นมันเป็นเรื่องของเพิ่นเนาะ แต่ว่าคนที่ว่าบ่ผ่านน่ะยายไหมอยากให้เริ่มต้นอีกจักเทื่อหนึ่งพี่น้องให้ขยันเอา คำว่าขยันสม่ำเสมอนี่คือว่าต้องเฮ็ดทุกมื้อ ช่วงเช้าซะ ตื่นนอนขึ้นมาช่วงเช้าจากเช้ามาหาเที่ยง เอาจักสี่คลิปก็ได้พี่น้อง บัดนี้หลังเที่ยงปั๊มผิดน้อยหลายส่ำใดนั้นมันเป็นเรื่องของเพิ่นเนาะ แต่ว่าคนที่ว่าบ่ผ่านน่ะยายไหมอยากให้เริ่มต้นอีกจักเทื่อหนึ่งพี่น้องให้ขยันเอา คำว่าขยันสม่ำลงคลิปไปเท่าใดมันก็บ่ได้ผ่านลงคลิปไปเท่าใดมันก็บ่ได้ตั้งค่าเขาก็บ่เซินจักเที่ยบัดติพี่น้อง โอ้ยพี่น้องคันเฮ็ดไปเบิดซุอย่างซุแนวแล้วก็ให้สู้ซะจักสามหรือสี่คลิป ได้บ่พี่น้องคลิปสั้นๆห้าวิ ห้าวิพี่น้อง ตั้งตั้งฐานไว้เลยว่าเอาแค่ห้าวิอย่าสั้นเกินไป แล้วกำเสมอนี่คือว่าต้องเฮ็ดทุกมื้อ